เพชรในตม
ฮะ
ผมตามหาคนรูปร่างเหี้ยๆอย่างนี้มานานแล้ว
ลาลา
มาทางนี้ดิครับ
ไม่อยากไปอะ
เชิญทางนี้
กิ้งตะเคลอะไปแล้ว
<laughs> คุณอยากเป็นดารา
ครับผม
คุณเข้าใจคำว่า stand-in ไหม
stand-in
stand-in เปรียบเสมือนตัวประกอบหรือว่าตัวแทน
โอ้โห
จะเป็นพระเอกที่ดีได้ต้องเป็นตัว stand-in ก่อน
ผมตั้งใจเล่นครับผู้กินกลับมานั่งดูอยู่ข้างล่าง
กำกับ ผู้กำกับเบิ้ม
โอ้โหครับ
คุณรู้จักหรือเปล่า
ผมรู้จัก
stand-in
แบบไหนฮะ
สมมติว่าคุณส่องกระจก
ครับผม
คุณจะเห็นเงาตัวเองอยู่ในกระจก
อ๋อ
ผมจะให้คุณเป็นตัวเงาที่อยู่ในกระจก
ถ้าผมทำได้
เขาจะมีคนมาทำแบบเขาทำอะไรคุณต้องทำตามได้
ถ้าผมทำได้
ถ้าคุณทำได้พรุ่งนี้ให้คุณเล่นเลยเป็นพระเอก
จริงป่ะ
เริ่มเลย สมมติว่าตรงกลางนี่เป็นกระจกเริ่ม เขาทำอะไรทำนะ ดีมากทำตาม เขากอดอกแล้วเห็นหรือเปล่า มันยังไงกันแน่ อ๋อ คิดขึ้นได้ ไปหาแฟนนะเขาเลยไปแล้ว
มันเคยซ้อมอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเครียดเหลือเกิน บุหรี่สักตัวดีกว่า มาโบโล อ้าวไม่ลงทุนเลย โยนใส่ปากแบบวัยรุ่น โอ้เยี่ยม อะไรอะไรโยนใส่ปาก อะไร แน่นอนไปเช็คดูป้อง จุด ก่อนที่จะจุดโชว์หน่อยแบบโจเหวินฟ้ากินไฟ โชว์ <laughs> แบบโจเหวินฟ้าโชว์ดิ
ขอให้ผมเป็นตัวควายได้ไหมครับ
ไม่ได้คุณให้เป็นพระเอกโจเหวินฟ้าโชว์ โชว์ อ้าว กินเข้าไป
มันร้อนอ่ะ
กิน กิน ดูจุดบุหรี่ เครียดเหลือเกิน ฮะดูทำไมบุหรี่ดับแม่งเลยดับเลย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปดิดับตามมาสิ
มันจะบ้าแล้วไงเอาตาดับบุหรี่อ่ะ
ไม่เป็นไรจุดต่อ
ขอข้าวกินบ้างเลย
ไม่ได้ข้าวทำซาวสีก็ไปให้เต็มปอด พ่นออกมา เขาพ่นหรือยังเขาพ่นหรือยัง เขาอมไว้สิบ พ่น สิบ พ่น สิบพ่น สิบพ่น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 
ละลายน้ำให้กูกินเลยดีไหม
คุณซีดอะไรคุณดูดอะไรอ่ะดูดูด